สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวนิล ลงพุงคือเก่านะครับเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวนิล ลงพุงมีเมนูมานำเสนอนะครับเนาะ อาหารที่บ่าวนิลชื่นชอบนะครับเนาะพี่น้อง ขาดบ่ได้ครับ อาหารอีสานพื้นบ้านเฮานะครับเนาะพี่น้อง อิหยังล่ะบ่าวนิล นี่ครับ ซุปบักเขือครับพี่น้องนะครับเนาะ ต้มไว้แล้วครับ ต้มไว้แล้วนะครับเนาะ บ่าวนิลเตรียมไว้แล้วนะครับเด้อ ต้มบักเขือนะครับเนาะพี่น้องนะครับเนาะ แล้วก็สิมาซุปนะครับเนาะ อันนี้ก็บักพริกครับ บักพริกบ่าวนิลก็จี่เผาแล้วนะครับเนาะพี่น้อง มันจั่งหอมนะครับเนาะ ซุปบักเขือนะครับเนาะพี่น้อง นี่ครับ อยู่ในโคกนะครับเนาะ มา ถ้ารับชมรับฟังนำบ่าวนิล ลงพุงเด้อนะครับเนาะ ว่าสิแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง แป๊บนึงครับ เดี๋ยวบ่าวนิลจัดการให้ครับ นำบักเขือลงนะครับเด้อ บักเขือครับ บักเขือลงไปนะครับเนาะพี่น้อง นำลงไปเลยนะฮะ นำลงไปเลย แล้วก็ตำนะฮะ ตำบักเขือนะครับเนาะพี่น้อง ตำให้เข้ากันนะครับเด้อนะครับเนาะ ตำให้สีมูนจักหน่อยนะครับเนาะ แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงนะครับเนาะพี่น้องนะครับเนาะ ใส่เครื่องปรุง ตำนะครับเนาะ ปรุงเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้ว ตำเข้ากันนะครับพี่น้องนะครับเนาะ ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเนาะพี่น้อง ใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลา ใส่ปลาแดกนะครับเนาะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นะครับ เบิ่งครับ เบิ่งสีสันครับ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาครับ มาทานนำกันกับบ่าวนิล ลงพุงเด้อนะครับเนาะ ครับพี่น้องครับ ผมพามาเก็บผัก เก็บผักกระเฉดนะครับเนาะ ผักกระถินนะครับเนาะ อยู่ข้างฮั้วนะครับเนาะพี่น้อง ยอดงามๆครับ นี่ครับ ไปกินกับซุปบักเขือนะครับเนาะพี่น้อง บ่าวนิลก็มาเก็บเอาอยู่ข้างเฮือนนะครับเนาะพี่น้องนะครับเนาะ หมากกระถินเด้อนะครับเนาะพี่น้อง กระถินริมรั้วนะฮะ แซ่บๆนะครับเนาะพี่น้อง ยอดงามๆนะครับเนาะพี่น้อง ปงใหม่ๆครับ ปงใหม่ๆนะครับเนาะ นี่ครับ ปงใหม่ๆนะครับเนาะพี่น้อง บรรยากาศ เก็บหมากกระถินครับ ผักกระเฉดครับ ยอดผักกระเฉดเด้อนะครับเนาะ ไปกินกับซุปบักเขือนะครับพี่น้อง วันนี้บ่าวนิลก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวนิล ลงพุงนะครับเด้อนะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ กดติดตามทางช่อง YouTube ให้บ่าวนิล ลงพุงเนี่ยนะครับเด้อนะครับ มาครับ มาพอดีพี่น้อง เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะพี่น้อง หิวแฮง หิวแฮงพี่น้อง มาแซ่บๆนำบ่าวนิล ลงพุงนะครับเนาะ คำแรกครับ คำแรกนะครับเนาะ ซุปบักเขือครับพี่น้อง คุยเลยครับ ผักกระเฉดนะครับเนาะ แซ่บพี่น้องเอ้ย บ่ต้องอิหยังมากมายนะครับเนาะพี่น้อง กินกับซุปบักเขือกันแล้วนะครับเนาะ บ่าวนิลนะครับเนาะ คุยกับคำใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย ครับ เข้ากันนะครับเนาะพี่น้องนะครับเนาะ อ๋อ พี่ครับ ซุปบักเขือพี่น้องเอ้ย น้ำลายไหลดิ บ่าวนิลว่า <laughs> มาเด้อพี่น้องป้องปายกันเลย ต้นหอมครับ คุยคำยังไงพี่น้อง โอ้ ขึ้นดังเลยนะครับเนาะ ผักหอมนะครับเนาะ บ่าวนิลคิดว่าพี่น้องคือสิแซ่บนำบ่าวนิลลงพุงนะครับเนาะ บ่าวนิลลงพุงขอฝากพี่น้องนะครับเด้อ นะครับเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวนิลลงพุงนะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเนาะ แจ้งเตือนนะครับเด้อพี่น้อง คลิปนี้บ่าวนิลลงพุงก็ขอลงไว้ส่ำนี้ครับเนาะ ขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อนะครับเนาะ ความเจ็บได้ความไข้มี บ่าวนิลลงพุงสิกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ขอบคุณครับ